มาด่ามาว่า แกล้งงู้นแกล้งอย่างนี้ ยั่วโมโหเจ๊กอย่างงู้นอย่างนี้ เจ๊กโวยวาย เจ๊กว่าขึ้นมาก็หาว่าเจ๊กโวยวาย หาว่าเจ๊กจะทำร้าย ไปเรียกชาวบ้านมาดูมาแอบดู แล้วก็เอามาเป็นหลักฐาน แล้วก็โทรแจ้งตำรวจ โทรแจ้งอนามัยมาเข้าเอาเจ๊ก มาจับตัวเจ๊ก มาล็อกตัวเจ๊กไปเข้าโรงพยาบาลจิตเวช คราวที่แล้วก็วัดท่าพุ ลองเข้าไปอยู่เองบ้างไหม คนไม่ได้ทำผิด ไม่ได้เป็นมั่วสุม ไม่ได้ไปอะไรเลย แม่เนี่ยไปนั่งเล่นไพ่อยู่ทุกวันทุกวัน สถานที่แบบนั้นมันสมควรเข้าไปอยู่ไหม เหล้าเบียร์เจ๊ก็ไม่ได้กินนะ เกิดเป็นฆ่ากันตายขึ้นมา เจ๊กโดนฆ่าตายขึ้นมาทำไง แม่ลองเข้าไปอยู่บ้างไหม นั่งเล่นเกมอยู่ งานยังทำไม่ ยังนั่งสั่งงานไว้ก็เออ ก็เห็นว่านั่งเล่นเกมอยู่ นั่งเล่นไปยกถังน้ำมาถังหนักๆ หนึ่งสองถัง ลื่นหัวแตกขึ้นมาทำไง
แต่มันก็คือของกู บ่คือของผู้ใด
พอเจ๊กไม่ทำแล้วก็พยายามยั่วโมโห พยายามบันดาลโทสะ พอเจ๊กโวยวายขึ้นมาก็ ไอ้โวยวายไม่เท่าไหร่ ไปแอบเรียกชาวบ้านมาแอบดู เจ๊กหาว่าเจ๊กโวยวายเองอีก